เปิดทีโรงพยาบาล
เค ก็เป็นได้ฤกษ์นะฮะ grand opening เพราะเราเราเปิดมา สามสี่ เดือนละ เปิดทำการมา สามสี่ เดือน แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้มีวันเปิดเป็นทางการสักที ก็ถือวันนี้นะเป็นเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่เป็น grand opening เป็นการเอ่อเป็นการสัมมนาด้วย เป็นการประชาสัมพันธ์ด้วยให้ให้รู้ว่าโอเค ตอนเนี้ยที่เนี้ยตรงเนี้ยโรงพยาบาล IDL นะฮะเปิดทำการแล้ว เพราะว่าเราไม่ได้ที่ผ่านมาเราไม่ได้โฆษณาอะไรสักเท่าไหร่ หมอก็พูดของหมอไปคนเดียวนะฮะ แต่ก็ก็ก็ทุกคนก็รู้รู้กันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็วันนี้ก็เป็นโอกาสอันดี มีอะไรไหมคุณกิ่ง
อืม
มีอะไร
ความครบวงจรในโรงพยาบาลมีอะไรบ้างครับ
เออเออโรงพยาบาลเรามันเป็นโรงพยาบาลศัลยกรรมอะนะครับ คือความแตกต่างระหว่างโรงพยาบาลกับคลินิกก็คือว่าเราสามารถที่จะรับคนไข้เป็นคนไข้ในไว้ได้ คือ admit ได้นะ คือปกติผ่าตัดเนี่ย โดยเฉพาะผ่าตัดใหญ่เนี่ย ถ้าจะให้ดีเนี่ยหลังผ่าตัดเราควรจะนอนพักที่โรงพยาบาล อันนี้คือหลักการอยู่แล้ว แต่ที่ที่เราเราทำกันอยู่ที่ผ่านมานะฮะ หลาย ๆ ที่คือผ่าตัดใหญ่ดมยาสลบปุ๊บปล่อยกลับบ้านทันที หมายความว่ามีปัญหาไม่ใช่มีปัญหา มีโอกาสที่จะมีปัญหาได้ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะงั้นถ้าเราจะลดลดเปอร์เซ็นต์โอกาสมีปัญหาเนี่ยหมอคิดว่าการผ่าตัดใหญ่ การผ่าตัดที่ต้องใช้เวลานานอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยนะควรจะทำในโรงพยาบาล มันจะช่วยลดปัญหาลดความเสี่ยงได้มากที่สุดนะครับ
อืม
โอเคประมาณนี้
ส่วนมากคนจะมาทำอะไรครับในยุคนี้ในพศนี้
มันมันเยอะเหมือนกันนะ เพราะว่าของเรามันทำทั้งตัวทำทั้งหน้าแล้วก็ body ส่วนใหญ่ตอนนี้ที่ที่เปอร์เซ็นต์นะที่ที่เปอร์เซ็นต์คือเป็นการดึงหน้าเป็นหลัก ดึงหน้าย้อนวัยนะครับรองลงไปคือการเสริมหน้าอกนะ เสริมหน้าอกแล้วก็รองลงไปอีกก็คือการทำจมูกทำจมูกแก้จมูก ตาสองชั้นอะไรพวกนี้ แล้วก็รองลงไปอีกดูดไขมันนะดูดไขมันตัดหนังหน้าท้องพวกนี้ แล้วก็มีเรื่องปรับโครงหน้าครับใช่ใช่
อย่าง
อ่ายกคิ้วอยู่ในอยู่ในยกคิ้วเราก็มียกคิ้วเราอยู่ในอยู่ในหมวดของการดึงหน้าอยู่แล้วนะครับใช่แล้วก็มีนอกจากนั้นก็มีบริการที่ไม่เกี่ยวกับการผ่าตัด เช่นก็อย่างที่เรารู้ฮะฉีดโบท็อกซ์ฉีดฟิลเลอร์ทั่วไปนะครับ Ulthera Thermage พวกนี้เราก็มีศูนย์ anti aging อยู่ข้างล่างนะฮะก็มีคุณหมอ คุณหมอชะลอวัยที่ให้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 คำปรึกษาอยู่ ใช่ครับ
คุณแน็กกับคุณชาลีว่าคุณแน็กกับคุณโฟกัสว่ายังไงบ้าง
ครับผมคุณนะฮะ ใช่ดีนะผมว่าแบบพอด้วยด้วยการที่ว่าที่นี่ไม่เหมือนคลินิกเล็กๆแล้วนะเป็นเหมือนโรงพยาบาลที่แบบใหญ่ๆเนี่ยก็มีความหนึ่งเรารู้สึกมีความสบายใจถ้าสมมุติว่าเราจะเข้ามาใช้บริการใช่ไหมครับผม
ใช่
แล้วก็ดูแล้วคือแบบครอบคลุมจริงๆนะครับผมมีทำทุกอย่างจริงๆเลยด้วยอะไรเงี้ยคือถ้าใครอยากเข้ามาสวยหล่อเนี่ยเขามีแบบว่าจัดการให้คุณได้ทั้งตัวเลยอ่ะใช่แล้วก็ปลอดภัยแน่นอนด้วยครับผม
อืม อย่างคุณแน็กในวัยเลขสามแล้วคุณแน็กว่าต้องเติมหรือเพิ่มหรือว่า
ครับผม เนี่ยเนี่ยผมเนี่ยเนี่ยเสร็จเนี่ยผมจะลองไป drip วิตามินดูบ้างนะฮะเขาบอกว่ามันทำให้สุขภาพเราถ้าแบบพักผ่อนน้อยใช่ไหมไม่ค่อยได้หลับไม่ได้นอนหรือแบบทำงานแบบหนักๆอะไรเงี้ยอาจจะช่วยให้แบบว่าร่างกายมันแบบรู้สึกเป็นยังไงนะครับ
เอาสดชื่นขึ้นใช
สดชื่นขึ้นอะไรเงี้ยค่รับ
ไม่ป่วยไม่ป่วย
ใช่ฮะ
อ่าโฟกัสว่า
โฟกัส
เป็นยังไงบ้างกับ
เราเล็งอะไรไว้ไหมคะ
ก็จริงๆเล็งไว้หลายอย่างเลยค่ะ เพราะว่าอยู่ใกล้บ้านม
อืม
ก็ยังละแวกนี้ก็ยังไม่เห็นมีโรงพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาลศัลยกรรมอยู่ในละแวกนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จริงๆแล้วพอมันเป็นขึ้นชื่อว่าโรงพยาบาลแล้วมันก็คือน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นแล้วก็เรื่องความปลอดภัยก็คือหายห่วงแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ วางแผนไว้หลายอย่างค่ะก็เดี๋ยวฝากคุณหมอด้วยแล้วกัน ค่ะ
ให้คุณหมอฝากทิ้งท้ายกันเกิดใครสนใจ
ครับก็คือใครใครที่มองหาที่ศัลยกรรมอยู่หรือว่าไม่ศัลยกรรมก็ได้ฉีดต่างๆนานานี่แหละคือถ้าถ้าหาที่ที่ที่มีความจริงใจอันนี้เราเราพูดก่อนเลยว่าเราเราเราดำเนินธุรกิจนี้เนี่ยหมอเป็นเจ้าของเองเพราะฉะนั้นหมอจะบอกว่าถ้าถ้าหมอเป็นเจ้าของเองเนี่ยนะส่วนใหญ่เราจะไม่ได้เอาไม่ได้เอาคำว่ากำไรนำไปก่อน เรามีคำว่าเอาพูดง่ายๆมีคำว่าจรรยาบรรณค้ำคออยู่นะเพราะเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเอาเงินมาเป็นตัวหลักได้กำไรมันก็ต้องมีแต่ว่าไม่ได้แปลว่าจะเอาเงินมาเป็นทุกอย่างนะครับส่วนใหญ่เราจะเลือกสิ่งที่มันถูกต้องก่อน
ครับ
ถูกต้องแล้วก็ไม่ไม่ไปในในทางที่สาย dark จนเกินไปเราจะเห็นว่าธุรกิจประเภทนี้ตอนนี้ผู้เล่นมีเยอะนะผู้เล่นมีเยอะแล้วก็ทำให้มีการลดต้นทุนมีการใช้ยาปลอมบ้าง นะศัลยกรรมที่ไม่ได้มาตรฐานบ้างเราพยายามที่จะไม่ทำในสิ่งเหล่านั้นเลยที่ผ่านมาเราเชื่อว่าความจริงใจต่อคนไข้เนี่ยความการรักษาที่เป็นตามมาตรฐานของคนประกอบวิชาชีพเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้ธุรกิจนี้มันยั่งยืนนะครับเพราะงั้นเนี่ย สุดท้ายถ้าเราทำดีฮะก็มีการบอกปากต่อปากไปเองเราไม่จำเป็นต้องไปไปทำการตลาดไปทุ่มงบการตลาดอะไรมากมาย หมอยังไม่เคยเสียเงินค่ายิง ad Facebook เลยสักบาทจนถึงทุกวันนี้นะ จนสร้างเป็นโรงพยาบาลได้นะครับเพราะว่าหมอเชื่อว่ามันมันก็ใช้ความจริงใจเขาว่าใช้ result ใช้คุณภาพการรักษามาให้คนไข้เป็นตัวนำนะครับประมาณนี้ ครับ
อินเสิร์ตกันครับผม